สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวขัดไฟหน้านะครับ Mazda BT ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวมาดู วิธีการขัดนะครับ ก็ด้วยคันนี้นะครับ จะออกไฟเหลืองๆหมองๆนะครับ อันดับแรกเราก็ใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดลงไปที่คราบนะครับ เพื่อให้คราบไหลออกมา แล้วก็จะไล่เบลอไปเรื่อยๆนะครับ ขัดขัดถูถู จะใส่ได้ก็ วิธีนี้แหละครับ เพราะว่าคราบมันฝังแน่นนะครับ จากการตากแดด ฝั่งนี้ก็เหลืองมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังขัดนะครับว่า จะเป็นยังไงหลังจากที่พ่นเคลือบแล้ว นี่ผมก็ขัดขัดนะครับ ดูใกล้ๆนะครับว่ามันเหลืองมาก เสร็จแล้วก็จะออกประมาณนี้นะครับ หลัง ที่ขัดแล้ว เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็รอเคลือบได้เลย และนี่นะครับคือหลังจากที่เราขัดแล้วก็เคลือบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าก็จะออกมาใสเหมือนเดิมนะครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ว่าดีกว่าเดิมนะครับ สนใจบริการนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ทาง Facebook หรือว่าเพจของผมนะครับ มิตรคาร์นครปฐม มีบริการถึงหน้าบ้านเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ